คุณผู้ชมคะวันนี้มีความคืบหน้านะคะคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน BNK Master นะคะเป็นความเคลื่อนไหวที่สน.เตาปูนเพราะว่าวันนี้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ครับ อืม
มาพร้อมกับหลักฐานนี่กระดาษม้วนใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ครับ
นายตั้มบอกว่านี่เป็นหลักฐานเส้นทางการเงินนะคะและนอกจากหลักฐานที่ว่านี้ที่เดี๋ยวคงจะเปิดว่าเป็นเส้นทางการเงินเพิ่มเติมอะไรที่นอกเหนือจากที่เคยแถลงไปแล้วหรือเปล่าวันนี้มีการนำตัวพยานปากเอกที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
อ๋อ
BNK มาด้วยคือนางสาวพิมพ์วิไลแล้วก็มี
โอ้โฮ
สายลับ
ครับ
ทนายตั้มบอกมีสายลับอีก1คนเข้ามาให้การที่สน.เตาปูนหลังจากที่มีการแจ้งความนะคะผบตร.ก็คือบิ๊กต่อพร้อมกับภรรยาแล้วก็บัญชีม้าอีก2คนในข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะคะ
อืม
วันนี้ทนายตั้มค่ะเดินทางมาที่สน.เตาปูนและอย่างที่บอกก็คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในมือทนายตั้มเนี่ยเป็นชาร์ตแผนผังเส้นทางการเงินเว็บพนัน BNK Master เอามามอบให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติมรวมถึงเข้าให้การในคดีที่แจ้งความดำเนินคดีกับผบตร.ภรรยาแล้วก็บัญชีม้าอีก2คนแล้ววันนี้มีพยานมาด้วย2ปากค่ะคือนางสาวพิมพ์วิไลเนี่ยเขาเป็นคนจ่ายเงินให้กับบัญชีของคชาชาญทุกเดือนที่บอกมีการโอนไปเดือนละ1ล้านบาทรวมไปถึงมีสายลับอีก1คนแต่ว่าคนนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าไม่ขอเปิดชื่อเพราะว่าไม่ได้ต้องการจะให้ออกสื่อเนื่องจากเกรงเรื่องความปลอดภัย
อืม
ทนายตั้มบอกด้วยว่าวันนี้นัดกับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรอง ผู้บัญชาการสอบสวนกลางให้มาสอบปากคำที่สน.เตาปูนเลยเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของสายลับคนที่ว่านะคะและวันนี้ ต้องเปิดให้หมดว่าใครรับเงินเว็บพนันบ้างลองฟังดูค่ะ
ก็เป็นหลักฐานเส้นเงินนะครับที่ผมได้มีการพูดถึงนะครับทั้งที่รีสอร์ทนะครับแล้วก็ ผังของทั้งหมดเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับพิมพ์วิไลนะครับตามที่พิมพ์วิไลได้บอกว่าโอนตังให้ใครอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้เราต้องเปิดให้หมดแล้วว่าใครรับเงินเว็บอะไรยังไงนะครับพิมพ์วิไลเนี่ยก็น่าจะเป็นพยานสำคัญนะครับแต่ไม่แน่ว่าอนาคตก็อาจจะเป็นผู้ต้องหาแต่ว่าวันนี้นะครับคุยแล้วว่ายังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีก็ให้เขาเปิดให้หมดเลยว่าจ่ายสวยให้ใครยังไงบ้างนะครับเอาแค่หน่วยนี้หน่วยเดียวเนี่ยเดือนละ1 ล้านแล้วมีหน่วยไหนอะไรยังไงอีกนะครับเดี๋ยววันนี้ ให้การครบหมดนะครับสายลับก็จะให้การนะครับว่าตัวเองทำงานอยู่กับใครนะอยู่กับกลุ่มไหนจ่ายเงินให้ใครไอ้ภาพที่ผมเคยได้มาครับ ที่เป็นภาพว่าไปจ่ายเงินที่ห้องไซเบอร์ห้องคอมมานโดนะครับมีใครอยู่บ้างเวลาขึ้นไปจ่ายเงินนะครับ นะแล้วจ่ายไปถอนเป็นเงินสดมาเดี๋ยวก็จะมีรายการเบิกเงินนะครับเอามาประกอบทุกอย่าง แชทคุยสั่งงานที่ผมเคยเอามาให้กับพี่ๆสื่อมวลชนดูนะครับว่ามีแชทว่ารายงานดาบยาวว่ามีการจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้พร้อมสลิปนะครับเดี๋ยวเราจะมอบให้เราสอบสวนทั้งหมด
<laughs> คือทนายตั้มยืนยันนะคะว่าหลักฐานที่เอามาวันนี้เนี่ยไม่ใช่หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับผบ.ตร.อย่างเดียว ถ้ามีการตรวจสอบพบว่ามีคนใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยก็จะไม่ละเว้นเช่นเดียวกันและถ้าบัญชีม้าโยงไปถึงใครก็จะต้องดำเนินคดีฟอกเงินกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยค่ะ
ขณะที่พยานคนสำคัญที่เดินทางมากับทนายตั้มด้วยก็คือนางพิมพ์วิไลนะครับ ได้ยอมรับแบบนี้ครับว่ามีการโอนเงินเดือนละเป็นหลักล้านบาทให้กับหน่วยงานตำรวจจริงนักข่าวก็เลยถามต่อไปว่าแล้วมีความกังวลไหมที่มาให้การในวันนี้ทางนางสาวพิมพ์วิไลก็ตอบกลับนะครับว่ามีความกังวลแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีใครบังคับและไม่มีใครข่มขู่อีกทั้งไม่ได้จะกลั่นแกล้งใครที่ยอมเปิดตัวออกมาพูดเนี่ยก็คืออยากจะพูดความจริงและยอมรับว่ามีความกังวลที่จะต้องถูกดำเนินคดีแต่ก็พร้อมที่จะสู้คดีเช่นเดียวกันหลังจากออกมาให้ข้อมูลในวันนี้แล้วนะครับเธอก็ยอมรับว่ามีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วยเหมือนกันนะครับ
ขณะที่ทนายความของพิมพ์วิไลนะคะก็คือคุณสัญญวีสาธุธรรมบอกว่าวันนี้มาให้การตามหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่ซึ่งตามเอกสารแล้วสามารถที่จะสอบได้ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้มีการพาดพิงถึงใครเพียงแต่อยากจะให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเท่านั้นนะคะแล้วก็ยืนยันว่าการแพ้ชนะคดีอยู่ที่หลักฐานไม่ใช่ว่าใครออกสื่อเยอะกดไลค์กดแชร์เยอะแล้วจะชนะคดีย้ำว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแล้วก็ยืนยันว่า คุณพิมพ์วิไลวันนี้ที่มาไม่ได้ถูกข่มขู่ที่จะมาให้การก็พูดเหมือนกับเจ้าตัวนะคะ
ครับ